ไปซื้อของตลาดคือกันนะ คืออีเทียนว่านี่ไว้เอาแต่แม่ค้าประจำนะดูเอาตัวนี้ไว้
ไม่บางที นะมาวันอาทิตย์ หมอจรบอกว่า ต้องไปห้องบริจาคให้ผมบอกว่าพระอาจารย์จะทำบุญอย่างนี้ ทุกอย่างที่
ได้เลือดหนึ่งยูรู้สึกว่ามีแรงแจ้งกับหมอจออยู่
รำคาญ ตัวจะมีสิบเก้ารำคาญห้อง ขอบคุณค่ะ สูงเกินกัน มันอาจจะได้เสี้ยวหนึ่งของโรงพยาบาลเราบุคลากรที่อยู่ตรงนี้ แต่กำลังเรามีเท่านี้ช่วงนี้ ถ้ามีกำลังเยอะ มีเศรษฐีสักคนให้นี่เอาให้ครบเลยถามเลยว่ามีกี่คนทำให้พอแต่เที่ยวนี้ก็ด้วยความภาคภูมิใจญาติโยมเขาก็สนับสนุน อาตมาเปิดหอกระจายข่าวแห่คนละ100 200แล้วแต่เอามาให้ไม่ได้ไปถามเอาก็เงินส่วนนี้มาแปรสภาพเป็น ทุกอย่างบางคนมีปัญญา
บาลมุกดาหารเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมุกดาหารนะครับได้รับความเมตตานะครับ จาก พระครูออสนะครับของเรานะครับแล้วก็ชุมชนนาบัวใหญ่นะครับ
ขอบคุณครับนาบัวน้อยด้วย
นาบัวน้อยด้วยนะครับร้านแซ่บริมโขงนะครับแล้วก็ ผู้มีศรัทธาใจบุญนะครับที่มาร่วมกันบริจาคข้าวกล่องนะครับเพื่อเป็น กำลังกายกำลังใจกับพวกเราชาวโรงพยาบาลนะครับในการที่จะ ดูแลคนไข้โควิดนะครับตรงนี้